สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็นไวส์เวอร์ซ่าได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นค่ะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ทั้งหมดนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว สำหรับนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เนาะ คุณคือชาวธาตุดินนะคะ ก็ขออนุญาตนิดนึงนะคะ ในคลิปนี้เสียงไม่อาจจะเบาเนาะ แล้วก็เสียงอู้อี้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าไม่เป็นหวัดเนาะ แล้วก็เสียงไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าหากว่า เสียงเบานะคะ ก็เร่งโวลุ่มเสียงนะคะ ให้ดังเนาะ แล้วก็ หรือว่าจะใช้หูฟังร่วมด้วยก็ได้นะคะ จะได้ได้ยินเสียงชัดเจนเนาะ แต่ว่าถ้าหากว่าเสียงมันอู้อี้เนี่ย ไม่ขออภัยด้วยนะคะ ก็พยายามจะทำคลิปให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องราวของไพ่ทาโร่กันดีกว่านะคะ สำหรับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ ไม่เปิดไพ่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิบ ใบค่ะ อดีต ปัจจุบัน อนาคต แล้วก็รวมถึงคำแนะนำหนึ่งใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ใบที่สองนะคะได้เป็นไพ่ Judgment ค่ะ และใบที่สามนะคะได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ Judgment อาจจะเป็นคนไกลนะคะ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ มีความแตกต่างทางด้านภาษาวัฒนธรรมประเพณีนะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุดินด้วยกันเองค่ะพฤษภกันย์มังกรนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณน่าจะรอการติดต่อสื่อสารอยู่นั่นเองนะคะ หรือ อาจจะรอคนไกลใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ มีความรักความมั่นคงใน ความรักกับคนคนนี้มากๆนะคะ ไม่ยอม move on ไม่ยอมไปไหนนะคะ รอข่าวสาร รอการติดต่อนะคะ สามไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ของการรอคอย รออย่างไม่ไม่มีระยะเวลากำหนดนะคะ ไพ่ Judgment ค่ะ อ่า นะคะ อยากจะได้รับการติดต่อสื่อสารนะคะ รอคอยมานาน อาจจะเป็นคนที่รอคอยคนรัก อ่า เขาเรียกว่าเป็นการรอคอยคนรักที่เป็นคู่แท้ก็ได้ หรือเป็นคนรักที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อยู่ห่างไกลกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อาจจะจากกันเพราะว่าไปทำงานนะคะ ไปเขาเรียกว่าไป อ่า อยู่คนละต่างที่แบบนี้ก็ได้นะคะ ช่วงนี้เนาะ แล้วก็ในอดีตที่ผ่านมามันยัง ยังเจอกันไม่ได้นะคะ มันยังเป็นไพ่ของการรอคอยอยู่นะคะ รอคอยการติดต่อสื่อสาร รอคอยการกลับมาพบเจอกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีกันลัคนากันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนกันยายในช่วงเดือน มีนาคมช่วงต้นช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆในเรื่องราวของความรักของชาวราศีกันลัคนากันจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Hermit นะคะ ใบที่สองเป็นไพ่อัศวินถือเหรียญและใบที่สามเป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีกันลัคนากันนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันด้วยกันเองนะคะ หรือคุยกับชาวธาตุดินนะคะธาตุเดียวกันกับคุณพฤษภกันมังกรนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มันรู้สึกว่าในช่วงต้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมเนาะ ชาวราศีกันลัคนากันก็ยังคงเป็นหน้าไพ่ของการรอคอยของการแอบสืบแอบส่อง อยากรู้อยากเห็นนะคะว่าตัวเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะ ตัวคุณนะคะมีความมั่นคงในเรื่องราวของความรักกับคนคนนี้มากๆนะคะ ไม่ว่าคนคนนี้จะอยู่ไกลขนาดไหน หรือแม้กระทั่งเป็นคนที่ ได้ได้แบบว่าจากกันไปแล้วนะคะเนาะ ตัวคุณก็ยังคงคิดถึงนะคะ ยังมีความรักที่มั่นคงกับเขานะคะเนาะ ยังรอคอยอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเป็นไพ่ของการรอคอยนั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร ทำได้แต่เพียงคิดถึงนะคะ ทำได้แต่เพียงแบบว่าแอบดูแอบสืบแอบส่องนะคะ ก็ไม่รู้สึกว่า การรอคอยของคุณนะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมเนี้ยมันมันจะยัง เป็นหน้าไพ่ของการรอคอยอยู่ ยังไม่ได้มีการมา พบปะนะคะ เดินทางมาหากันยังไม่มีเนาะ มันจะเป็นการเฝ้ารอเฝ้าคิดถึงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็น แนวโน้มสถานการณ์เนาะช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะก็ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากไม่ต้องเครียดนะคะเนาะเพราะว่าหน้าไพ่นี้มันยังเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ มันอาจจะเป็นหน้าไพ่ของชาวราศีกันลัคนากันที่เป็นคนที่รอคอยคนรักเก่า หรือว่าเป็นคนที่รอคอยความรักที่เขาเรียกว่ายังมาไม่ถึงเป็นการรอคอยรักแท้ หรือแม้กระทั่งเป็นการรอคอยคนรักที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันลัคนากันจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สิบ ถ้วยนะคะ ใบที่สองเป็นไพ่สิบเหรียญค่ะ และใบที่สามนะคะเป็นไพ่สองไม้เท้านะคะ ชาวราศีกันลัคนากันคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎมีนพิจิก ชาวธาตุดินด้วยกันเองนะคะพฤษภกันมังกร หรืออาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ ไม่รู้สึกว่าเอาคำในความสัมพันธ์นะคะ อืม มันมีคือหน้าไพ่สิบ ถ้วยสิบเหรียญ มันเป็นหน้าไพ่ของความสุขความสำเร็จนะคะ ตรงนี้ในเรื่องราวของความสัมพันธ์เช่นเดียวกันนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมานานเนาะ มันจะได้ รับนะคะ ผลตอบแทนที่เป็นความสุขความสมหวังนะคะ เป็นไพ่สิบถ้วยจะได้กลับมานะคะ มีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง จะกลับมาเป็นครอบครัว จะกลับมาเป็นคนรัก คนที่คุณรอคอยมานานนะคะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณจริงๆก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ เพราะว่ามีหน้าไพ่ของความสุขความสมหวังขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ว่ากว่าคุณจะมีความสุขความสมหวังได้นะคะ ไพ่สองไม้เท้า แล้วคือให้สังเกตไพ่สองไม้เท้าให้ดี ผู้ชายคนนี้ถือลูกโลกไว้อยู่ อาจจะยังไม่ใช่ในปีนี้นะคะ ที่จะได้ ได้รับความสมหวังตามที่คุณรอคอย อาจจะเป็นการรอคอยที่แสนยาวนานนะคะ แต่ว่าไม่รู้สึกว่าการรอคอยในครั้งนี้ มันอาจจะคุ้มค่าก็ได้นะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีกันลัคนากันค่ะ ไพ่คำแนะนำนะคะ ไม่เปิดให้หนึ่งใบเนาะ ได้เป็นไพ่สามถ้วยนะคะ ไพ่สามถ้วยใบนี้เป็นหน้าไพ่ของความสุขความสมหวังเช่นเดียวกันนะคะ เป็นไพ่ของการเฉลิมฉลองเนาะ สำหรับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ ที่เขาเรียกว่ามีคนรักที่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ หน้าไพ่บอกว่าการรอคอยของคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ การรอคอยของคุณจะไม่สูญเปล่านะคะ การรอคอยของคุณจะได้ถูกตอบกลับตอบรับนะคะ มาเป็นความสุขเนาะ ไม่รู้สึกว่าถ้าหากว่าตัวคุณและคนรักอยู่ไกลกันแต่ยังมีการติดต่อสื่อสารกันอย่างปกตินะคะ ยังมีการ โทรคุยกันวิดีโอคอลกันไม่ได้ขาดหายกันไปไหน สถานการณ์ในความรักไม่ได้มีในเรื่องราวของมือที่สามแต่แค่เพียงว่าอยู่ไกลกันเท่านั้นเองนะคะ แต่ยังติดต่อสื่อสารกันปกติเนาะ ไม่รู้สึกว่าการรอคอยของคุณมันน่าจะคุ้มค่า น่าจะได้ เขาเรียกว่าความสุขความสมหวังเข้ามา หลังจากที่คุณจบสิ้นการรอคอยแล้ว ถึงแม้ว่าการรอคอยในครั้งนี้มันอาจจะใช้ระยะเวลานานนะคะ แต่ไม่รู้สึกว่า สุดท้ายแล้ว อย่างน้อยๆตัวคุณควรจะนะคะใช้ชีวิตตรงเนี้ย ถึงแม้ว่าทุกวันนี้อาจจะไม่ได้มีเขาอยู่ในชีวิต หมายความว่าไม่ได้อยู่ใกล้กัน แต่ตัวคุณก็สามารถที่จะสร้างความสุข ให้กับตัวเองได้ มีความสุขกับครอบครัว มีความสุขกับการงาน มีความสุขกับเพื่อนฝูงอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนในเรื่องราวของคนรักอะค่ะ ตอนนี้มันอาจจะยัง ไปมาหาสู่กันไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ เอ่อ เขาเรียกว่าตามหน้าไพ่ทั้งหมดไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกลาหย่าร้าง ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการ ห่างหาย หรือว่ามีปัญหามือที่สามแต่อย่างใด แต่เป็นไพ่ของการรอคอยเท่านั้นนะคะ ดังนั้นไพ่สามถ้วยใบนี้บอกว่า ในเรื่องราวของคำแนะนำนะคะ บอกว่าคุณสามารถที่จะใช้ชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างได้ปกติอย่างมีความสุขนะคะ มีความสุขกับตัวเอง รอคอยคนรักกลับมานะคะ ตรงนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้ใหม่มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ